วัยรุ่นถูกใจสิ่งนี้
คนจนมีสิทธิ์ไหมคะหรอ ขอคนจนมีสิทธิ์ไหมคะกับป๋าคุยมาเลย
ปลาคอยมาเลย ปลาคุยกับขายโรตีโอเค
อ่า เอา
เอาเอา
หาขี้ก่อน
เอายังก่อนละเฮา
เดี๋ยวพาไปเที่ยวอินตราเดียก่อนนะ
โอเค
ตอนนี้หมอลำไม่ได้กินเบียร์ก็เมานะเนี่ย
เมาควน
<laughs> เฮ้ เฮ้
สาวแหลมบ้านนาก็มา
ฮี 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 ฮัม ฮัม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 ดำ
โอ้โห
ฮัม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 ดำฮัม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 ดำ
เต้นจริงจังว่า
เฮ้ ไปอยู่มาเลไปขายโรตี มันขายบอดีเลยขายหมีไปนำได้เงินได้คำมาซื้อให้ซื้อนาได้ให้ได้นากันย้อนหาดีกันย้อนฮีนี่ล่ะกันย้อนหานี่นี่กันย้อนฮีนี่ล่ะ คนจนมีสิทธิ์ไหมคะคนจนมีสิทธิ์ไหมคะมีงานให้ทำไหมคะปริญญาไม่มีแต่มี
แต่มี
แต่มี คนจนมีสิทธิ์ไหมคะโอ้คนจนมีสิทธิ์ไหมคะเอ้าคนจนมีสิทธิ์ไหมคะมีงานให้ทำไหมคะ ปริญญาไม่มีแต่มี
แต่มี
แต่มี คนจนมีสิทธิ์ไหมคะคนจนมีสิทธิ์ไหมคะโอ้คนจนมีสิทธิ์ไหมคะมีงานให้ทำไหมคะ ปริญญาไม่มีแต่มี เดาหน่อยนะเวทีเดาหน่อย สู่เขาผู้เมาหนาเวที ผู้สาวเดาแห้งๆ โอ้ย นักห้องจุก